โอเคครับกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนกันด้วยนะ และนี่ก็คือ Red Dead Redemption สอง นอกรอบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็คือ part ที่แล้วเนี่ย ผมว่าจะอัดนอกรอบต่อไปเลยนะครับ แต่ว่าไม่ไหวจริงๆนะครับ คุณผู้ชมครับ ขออภัยด้วยนะครับ ใครที่รอนอกรอบแล้วผมไม่ได้อัดลงเมื่อวานนะครับ ก็คือร่างกายผมเนี่ยไม่ไหวจริงๆ เมื่อวานนี้ง่วงมากนะครับ หลังจากที่อัดเนื้อเรื่องเสร็จบอกว่าจะอัดนอกรอบแต่ว่าไม่ได้อัดนะครับ ก็มาวันนี้เนี่ยมาของจริงละ ก็คือวันนี้เรามาในหัวข้อเรื่องของตามหา ufo นะครับ นี่เป็นไง น่าสนใจปะล่ะ โอเค ก่อนจะรับชมเนื้อหาภายในคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ แชร์ ซับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ออกมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันตลอดเลยนะครับ โอเค วันนี้เราเรามาตามหาเบาะแสของ ufo กันในเกม Red Dead นะ ถ้าใครอยากจะมาตามเนี่ย อ่ะ ตามนี้เลยนะครับ บ้านหลังนี้เดี๋ยวผม mark ใน map ไว้ให้ดูละนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นเบาะแสแรกเลยนะ ที่เราจะพามาค้นหาความลับของตำนานที่เขาเล่ากล่าวกัน New Hanover นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรง เอ่อ บ้านหลังนี้มันอยู่ตรงตัว N พอดีนะครับ นี่คำว่า New Hanover ตัวใหญ่ๆตรงนี้ครับ มันจะอยู่คำว่าตัว N ตรงนี้นะ เบาะแสแรก โอเค นี่ตรงนี้นะครับ มา เรามาสำรวจในบ้านกันเลยว่าในบ้านเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ อึ๊บ อ่ะ มาถึงตรงนี้เนี่ย ก็จะเห็นซากศพอะไรมากมายเลยนะครับ นี่ เป็นเหมือนการทำพิธีกรรมบูชายัญอะไรบางอย่างนะครับ มา เราจะมาตรวจสอบ ตรงนี้เนี่ยเหมือนเป็นจดหมายอะไรบางอย่างนะครับ Mysterious Sermon ณ ชั่วโมงที่สองภายใต้พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวด้วยอันรักและยิ่งใหญ่ด้วยความงามแห่งพระผู้เป็นเจ้า เอ่อ อะไรเนี่ย คูโคบาวา นักเดินทางแห่งกาลเวลาและกาแล็กซี่ พวกเราได้ละทิ้งกายเนื้อสู่ร่างพระองค์ เพื่อจะนำเราไปยังดินแดนพันธสัญญา ที่ที่เราจะได้อยู่อย่างสันติ อีก สองพัน ปี ถึงวันนั้นเราจะย้อนกลับมารับผู้ที่ถูกเลือก ณ อีก อีกครั้ง ณ จุดสูงสุดของยอดเขาชัน ความปิติเอ่อล้นจากพระผู้เป็นเจ้า อ๋อ อันนี้เนี่ย เราต้องไปหาเบาะแสจาก หุบเขาชานอีกแล้ววะเนี่ย หรือไง เราจะเดินทางไปที่หุบเขาชานเนาะ โอเคเรามา mark ตำแหน่งกันก่อนเลยนะครับ หุบเขาชานเนาะ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรง เออตรงไหนวะ บิ๊กวัลเล่นะครับนี่ตรงนี้ ใกล้ๆกันนะครับ นี่นี่นี่ จะมีคำว่าเมาส์ชานอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ mark แล้วเราก็ไปกัน โอเคแล้วผมจะตัดไปตรงที่ถึงภูเขาชานแล้วนะ อ้าวนี่ไงนี่ไงโอ้โหมาแล้วมาแล้ว คุณผู้ชม อย่างนี้ต้องมีครับต้องมี โอ้โห ชัดๆนี่ เป็นไง ufo ครับ เฮ้ยเก็บกล้องอยู่วะ เอาไปแล้ว เชี่ยไปแล้ว โอ้โห เดี๋ยวนะผมว่าเราไป ที่จุดเดิมดีกว่าที่บ้านหลังเดิมอะ ว่ามันจะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่านะครับ ไปไปไป ตอนนี้เราได้เก็บ หลักฐานทางประวัติศาสตร์มาแล้วไหนวะ อยู่ตรงไหนวะ อ๋อ What เอ่อ อ๋อนี่ตรงนี้ นี่ไง ของแท้ ไป เดี๋ยวเรากลับไปตรงที่จุดเริ่มต้นกันดีกว่า ว่าตอนกลางคืนเนี่ยเราเราจะได้เจออะไรกันบ้าง จะได้เจออะไรหรือเปล่า นะ มา เตรียมให้พร้อม เขาเรียกว่าอะไร เตรียมกล้องสองทางไกลให้พร้อมแล้วก็เดินเข้าไปเลย อันแน่ อันแน่ สีเขียวๆอย่างนี้ ทำไมกูไม่เห็นอะไร ไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่แสงสีเขียว ทำไมไม่เห็นตัวยานวะ อู้นั่นไงนั่นไง โอ้โห อย่างชัด เอ้า โอ้ โอ้อย่างชัด อย่างชัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ มาเป็นลำอย่างนี้เลย ดูดิ มาดูตรงนี้ชัดกว่านะครับ เดี๋ยวขอดิ ขอเก็บรูปอีกที ยังไม่จุใจ ถ่ายได้ไหมวะ อย่าสูงขนาดนี้ โอ้ ไม่ได้ว่ะเหี้ย ถ่ายแล้วไม่ชัดเลย เห็นแต่แสงแสง เออ นี่ถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์ประหลาดอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็น Easter egg นะครับ ที่เขาใส่มาในเกม เรียกได้ว่าค่ายนี้เนี่ยไม่พลาด เรื่อง Easter egg ufo อยู่แล้ว เออเออ เจ๋งว่ะ เชี่ย ยิงดิ อันนี้ยิงได้ อันนี้ยิงได้ไม่ไม่หนีด้วย เจ๋งว่ะ แต่ถ้าเราเดินออกไปข้างนอกมันจะบินหนี เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรให้ค้น โอ้โห เราค้นไม่ครบด้วยอะดิ ประเด็น เอามา โอ้เหล้า อ๋อมีเหล้า แค่เหล้าเนี่ยนะ เออ โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ เอ้ย มันหนี <laughs> สำหรับคลิปหา ufo ในวันนี้นะครับ Reddit เออ Dead Eye สองได้ ต่อไปละ โอเคครับก็ เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปหา ufo ในวันนี้นะครับ เขาเรียกว่า สนุกกันบ้างหรือเปล่านะครับ ก็เป็นเป็นเรื่องราวลึกลับนะครับ เป็น Easter egg ภายในเกมนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้าง ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์แชร์ sub เหมือนเดิมนั่นแหละ เพื่อที่ผมเนี่ยจะได้ทำอย่างนี้ออกมาให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับ คอนเทนต์ประมาณแนวนี้ก็คือ หา Easter egg ภายในเกมอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค ก็วันนี้ไม่มีอะไรอะไรละ See you again goodbye ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โอ้